สวัสดีแม่แม่ค่ะ เรามารับเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะแม่แม่ไหนเอ่ยใครมาก่อนใคร ใครมาก่อนเขาเลยเอ้ยหญิงดวงเป็นยังไงลูกว้าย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 คิดถึงคิดถึงแม่ล่ะคะ <laughs> จะเอรีบมาเลยอู้ อู้อีหลามาอยู่ป่านะ ฮะ อีหลามาอยู่ป่านะฮะ เดี๋ยวพ่อจะพาอาบน้ำแล้วค่อยกลับบ้านโอ้คิดถึง คิดถึงกันโอ้ย คิดถึงคิดถึง ให้หนูมาเที่ยวป่าเหรอฮะ พ่อให้หนูมาเที่ยวป่า คิดถึงคิดถึงนะคะ นั่นนั่นนั่นพี่รุ่งมาแล้วไปพากันไปอาบน้ำก่อนไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้อยมาแล้วไปไปอาบน้ำก่อนไป ไปเร็ว ไปอาบน้ำเร็วเข้าบ้านนะคะแม่แม่ ไล่เลี่ยกันเลยค่ะแม่แม่ค่ะ ไปเล่นน้ำก่อนนะคะแม่แม่ แม่แสน แม่แสนไปอาบน้ำ อู้หูหูต้นใหญ่เลยนะแม่แสน โอ้เอาต้นใหญ่เลย อืม อืมได้ไหมแม่แสน โอ้โอ้ ดูมาดู เด็กๆของเรานะคะแม่แม่ โอ้กินเหรอครับต้นนี้พ่อกินด้วยนะพ่อนี่ พ่อพ่ออยู่นี่พ่อ พ่อดู ดูไม่แสง ไปไปอาบน้ำกันไป ลงไปแล้วชายน้อย อุ้ยอุ้ยสไลด์เดินไปเลย ดูก้นแม่แสนกับก้นพี่รุ่งจะเท่ากันแล้วปะล้วน อือ ดูชายน้อยเล่นน้ำ <laughs> ดูชายน้อยพ่อล้วนนั่น ดูนอน โอ้ดูเขานอนทับพ่อล้วน